กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม ต่อแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อวานนี้ครับเนี่ยดูสิครับรอยบุบรอยบี้เห็นชัดเจนเลยนะครับท่าน เป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบ2สีนะครับตัวติดนะครับท่านชูปนี้ก็อยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเหรียญรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับ เราพลิกกลับไปดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.เลยนะครับจะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับพลิกกลับไปดูด้านหลังครับนี่ครับ ประเทศไทยอักษรบิวพ.ศ. 2555ครับท่าน2555เนี่ยไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ดูท่าทางจะผลิตเยอะนะครับสำหรับปี 2555เนี่ย จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 124,110,000 เหรียญนะครับท่าน 124,110,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองครับท่าน50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นเลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ12 บาทถึง15 บาทเท่านั้นเองนะครับ